สวัสดีครับ ตื่นมาเช้านี้โอ้โห ฝนตกรินครับพี่น้อง ฝนตกรินครับผม บรรยากาศฝนตกรินไปไหนไม่ได้แล้ว วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ ไม่หยุดเลยนี่ครับ ฝนตกปรอยๆฝนตกรินบ้านนอกบ้านนาก็ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาข้าวกำลังเขียวครับพี่น้องข้าวกำลังงามกำลังเขียวเลยครับ ออกไปให้อาหารปลากันยังบ่ได้ครับ ลองดูสายๆมันจะหยุดไหม ต้นเขาต้นพืชต้นผักที่ปลูกไว้ก็งามนะครับพี่น้อง ได้น้ำได้ทาเนาะต้นกล้วยผมก็ติดไปแล้วครับ โอ้ยฝนตกลิ้นพี่น้องเลย ไปยากมายากได้แบบ ฝน ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับผม นครพนมตกตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานก็ตกอย่างหนักครับ อยู่อำเภอป่าปากช่วง ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มเนี่ยโอ้โหอย่างแรงเลย เมื่อคืนนี้ไปเตะฟุตบอลก็โอ้โหตกหนัก กลับมาที่บ้านนะครับ ที่อำเภอวังยางก็ ติดกับป่าป่าครับฝนตก เมื่อคืนก็ตกหนัก ช่วงตี 1ตี 2นี่ ตกจนถึงตอนนี้เลยครับ ฟ้าครึ้มมากมาก ลองเปิดไฟกล้องนะครับ จะได้ภาพที่ชัดขึ้น ดูบรรยากาศทุ่งนานะครับจรรโลงใจนะครับผม เผื่อพี่น้องทางจังหวัดอื่นที่ฝนยังไม่ตกนะครับ จะได้เย็นสบายไปกับเรานะครับ กับ wangkham family ของเรา บรรยากาศ พวกน้องนาก็ ฝนตกมาอีกแล้วครับ ดูสภาพท้องฟ้าแล้วน่าจะตกทั้งวันครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องนะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับวันนี้ ขอให้พี่น้องทุกคน รักคุณแม่มากนะครับ ดูแลคุณของเรานะครับ แก้วนะครับ หรือใครที่มีคุณแม่ยังก็ไปเยี่ยมไปหานะครับ ไปกินข้าวกินน้ำกับท่านนะครับ วันนี้วันแม่ แห่งชาติ 12 สิงหาคมมหาราชินีเป็นวันหยุดครับ วันหยุด ติดต่อกันวันนะครับสอบจันทร์ ดูบรรยากาศการสัญจรไปมาของพี่น้องนะครับ กางร่มขับมอเตอร์ไซค์นะ เห็นทุ่งไร่ทุ่งนา มีน้ำมีท่า มีความสุขแล้วครับพี่น้อง แต่พอหน้าร้อนก็ร้อนนะครับ โอ้โห กางร่มใบใหญ่ครับ น้องมอเตอร์ไซค์โน้นครับ เห็นขาวๆ